มาเด้อ มาเด้อ สบายดีเด้อ มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ก้อยหูงัว มะเขือจากต้น กินกับสลัด มาแซ่บๆ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันบัดนี้ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้า จนว่าเที่ยงเลย 11 โมง พอดี 11 โมงตรงกินข้าวเช้า ฮะ สบายดีเด้อ กินง่ายๆ อาหารอย่างเดียว แม่หมอนเฮ็ด ก้อยหู
ฮะ
มาแซ่บ
กินกันเฮาก็ได้
ฮะ กินเข้ามา ก้อยหูงัว
อ่ะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เด้อ บ่วง พากิน อย่าเอาหมด หามือหานิ้วไป
กินข้าวลวกมือฮะ
เฮ็ดจั่งใด
เออ มือเฮายังมันยังเอาใส่บ่วงแหละ
มา มา กินข้าวนำแม่เด้อ ทุกผู้ทุกคน แซ่บ
เอามากิน มากินหว่า
ก้อยหูแซ่บจั่งซี้เลย ซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ
นี่มันต้มเมี่ยจะคืนอยู่แล้ว มันเปื่อยครับ
ต้มมันเปื่อยแล้วจะมาก้อย จะบ่หยาบ
เดี๋ยว
แล้วแบบข้อยกินบ่เห็นหยำจักเทื่อขี้หิน
คือเชื่อแล้วเฮา
นี่จิมเจ้ากินหยังขี้หิน
ยังขิง
งัวน่ะ ถ้าบ่อยากต้มกะ ถ้ามะพร้าวมันใหม่ มันสุกแล้ว เราก็มาใส่น้ำเกลือ ใส่น้ำเกลือเนาะ ใส่น้ำเกลือมันอ่อนแล้วก็มาซอยก้อยก็ได้ ถ้าบ่อยากต้ม
ต้มแล้ว
มันก็สิหอมไปคนละแบบอีกได้ เผากับต้ม
อันสุก
ลูกหลานเม่นมา บ่อยากกินอ่อมขี้เหล็กใส่หนัง คันสิอ่อมขี้เหล็กใส่หนังน่ะ สมมุติเฮาสิกินอ่อมขี้เหล็ก เฮาต้องจี่หนังไว้ตอนเช้า มื้อแลงเฮาจั่งอ่อม มันจั่งสิอ่อนหนังค่ะ เอามาจี่หนังมันใหม่แล้วก็มาทุบ ทุบแล้วก็มาแช่น้ำเมี่ยน มันอ่อนเพราะว่ามื้อแลงพุ้นน่ะ เฮาจั่งมาซอยอ่อมใส่ขี้เหล็ก ถ้าเฮาสิกินตอนเช้า เฮาก็แช่น้ำไว้แต่กลางคืนพี้แหละ จั่งสิอ่อนหนังเค็มน่ะ แซ่บ
ให้มันทอดเป็นเส้นเป็นอะไรเลย เป็นเหลี่ยมเลย
เขาบ่เห็นค่ะ
เอาว่าเนี่ย ให้อาสมบัติ ปาดให้สองหงา สองหงาเมื่อคืนนี้เหรอ จะเรียง
เราสิเช้าแม่เส้นบ่
อืม
เห็ดแม่เส้น ได้บ่2 เม็ดไหมค่ะ
อืมสองร้อย
2 เม็ดถั่ว
อืม
เขาเห็ดแม่เส้นเห็ดแม่48
อืม
ปั้นไปแล้วเริ่มบ่อยาก กินอันนี้ตัวใจ
กินปิ้งตับบ่
มากินอันนี้
กินปิ้งตับเรือเมื่อคืนนี่บ่
ว่าตัวเรืออุมันยังไก่น่ะ
อู้
ไก่น่ะ
อู้เครื่องในไก่
สบายดีนะจ้า หาไงก็เลิก
เป็นหนึ่งข้าวทุกกับเพิ่นกินก่อนจะเช้านางกินเพิ่นเริ่มบ่อยาก
กินไม่เดียวเดี๋ยวกิน แล้วอะไรก็หาทางเย็นเนาะ
เออเก็บแล้วก็โตออกเบิดก็ได้
เก็บออกหมดของในตู้เย็นค่ะ จะเสร็จ อนามัยล่าง
ก็เป็นน้ำแข็งทิ้ง เอามาตั้งไว้นะ เอาไปตั้ง
ตู้ถ้วยตู้หยังอนามัย เมื่อวานขออนามัยเรื่องอื่น ยังแต่ตู้เย็นกับตู้ถ้วยเนาะไปเมื่อยก่อน ไปเวียกไง
นี่บ่ เอาเหยียบใส่เหยียบ เป็นน้ำเลย
เออไว้ใส่เหยียบไว้ หาไปแล้วก็ดีตั้งเนาะตั้งไว้ซื้อเนาะตั้งไว้ซื้อ เออเอาเข้าตั้งไว้ในโต๊ะอันแต่เอาก็ตั้งไว้ นี่ตั้งให้
เอาลงแล้วเลยยกน้ำไม่ขึ้นแน่นี่ค่ะ น้ำหายสักกันในน้ำค่ะ กินให้มันหมด น้ำแพงนะ แม่มากินน้ำตุก8,000แถวนางอ้นตุกหนึ่ง12,000 8,000กับ12ก็แซ่บสำคัญ
ไปจากไปหักใส่
เมื่อหน่าจะเอาหางมาก้อยบัดก้อยหาง หางก็มันจะหางใหญ่ๆคักๆเลย พอเท่ามากินอยู่แถวก้อยหูก้อยหาง ไปตลาดแล้วซื้อมาคุเทื่อแล้วล่ะ เราซื้อมาเผาเอง ตัวที่เขาท่านได้เผาค่ะนะ ซื้อมาเผาเองหูหางซื้อเผาเอง สูตร เรื่องไอ้ห้อย
อ๋อไปส่งทานเนาะพอ
28
เขาหายแล้ว
28เอามาส่งมันนั่นก็28มันจะเอาอาหารกันทองนะมันสั่งให้เขาเด็กน้อยมาส่งให้นะ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมไม่เอามือ
เอา
กินข้าว อืม <laughs>
ได้แปดได้ แล้วแต่แปดนี่บอก
เอาชิปแล้ว
ว่าหมอกพริกตัวมันบ่เผ็ดเนี่ยมันเน่าบ่แหละไปสิถิ่มบ่ได้ไง
หนาวหมดบ่
เน่าบ่แล้ว
มันหนาวหมดก็ทิมนะเสียไปพยังคำมันหนาว ทิมคำมันหนาวคำมันย่างก็เลือกแม่แน่
จะเอาหอดสิบบ่
อืม มาเพชรเก็บมาจากบ้านอันสโนด บ่ได้เห็ดกิน แต่ตู้เฮิงมันก็เน่าบ่คือเก่า เน่าบ่กิน เก็บมาถิ่มซื่อๆ
เก็บ
ตีน้ำสันไลเนี่ย ใส่ซ้ำน่ะ เสร็จล้าง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ จับตะไคร้ส่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า โอเคบาย <laughs> ข้าวแซ่บ